ฟ้าเซ็งแลน เพื่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเราไปดูกันเลย
โอ้ยปวดขี้ ไม่มีใครมาเห็น โอ้ย ออกมาเป็นก้อนอย่างนี้ วันนี้มีลูกค้ามาซื้อเต็มแน่นอนบ๊ายบาย เนี่ยลูกค้าได้หลายรายแน่ๆโอ้ยมาแล้วเลยเข้ามาไอ้หนู เป็นอะไรมา
หนูอยากหายป่วย
โอเคนั่งลงนะ อยากหายป่วยใช่ไหม
ใช่
กินขี้สิ เฮ้ยเด็กเป็นอะไรไปหนีดีกว่า ก่อนวันนี้สำนักพระหมาลุยไลฟ์สดย้ำไม่ใช่บิดาพระหมาลุยวันนี้มีแต่ของดีทั้งนั้นข้าวเกรียบ อันนี้กินแล้วเนี่ยจะมีแต่แฟนมาคอยดูมีผู้ชายคอยมองผู้หญิงคอยมองเห็นแล้วหลงรักหลงไหล มีขี้กินเข้าไปกินโชว์เลย กินเข้าไปแล้วจะมีแต่ ความดีเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะขอให้หล่อขึ้นขอให้หายป่วยก็จะดี ต่อไปอันนี้นาฬิกาย้อนอดีตได้ใส่เข้าไปแล้วดีตลอดชีวิตชีวาอย่าลืมเข้ามาในสำนักพระหมาลุยนะบ๊ายบาย อ้าวหนูเป็นอะไรมาเหรอ
หนูตาโต
อยากหล่อใช่ไหมอ่าไหนให้กล้องดูหน้าตาสิ หันไปให้กล้องดูหน้าตาอยากหล่อใช่ไหม
ได้
อ๋อเป็นแผลที่หน้ามาเดี๋ยวลองผูกใส่สิ่งนี้นะ
ใครส่งข้อความมา ฮะลุงตู้เลิกกับเราแล้วเหรอโถ ให้นังเรื่องไปดูสำนักพระหมาลุยดีกว่า ฮะ ข้าวเกรียบนี้สามารถให้คนมาตกหลุมรักได้นั่งไปดีกว่าทิ้งโทรศัพท์ไว้นี่นี่แหละนี่สำนักพระหมาลุย
มีอะไรหรือ
ขอซื้อข้าวเกรียบหน่อย
ทำไมอ่ะจะซื้อทำไมมีเหตุผลอะไรหรือ
แฟนเลิกกับฉันไปแล้วไม่มีใครตกหลุมรักฉันเลยเดินมาก็ก็มีคนบอกว่าหน้าเหมือนจิ้งจก
หน้าเหมือนจิ้งจกจริงเขาถึงไม่ชอบสิ อะไร
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่หน้าเธอเหมือนลิซ่ามากเลยให้กล้องดูสิเขายังว่าสวยเลย
แล้วทำไมคนข้างบ้านเขาบอกว่าหน้าฉันเหมือนจิ้งจกล่ะ
ถ้าเธออยากไปสนใครเนี่ยซื้อข้าวเกรียบไหมล่ะหกล้านเองซื้อไปแล้วมีแต่หนุ่มๆมาตกหลุมรัก
สวยมาก
อ่ะ
ขอบคุณ
งาน ขายได้ดีมาก
พอได้แล้วกดจะแกะได้สักทีขอบคุณนะลูกแม่กันไกลช่วยชีวิตของข้า ข้าจะฆ่าข้ามาลุย
ทีหลังเราไม่ควรหลอกลวงผู้คนนะคะไม่งั้นจะเป็นเหมือนสำนักพระบรรลุ โชคดีนะจะไปฆ่าเดี๋ยวนี้แหละ
มาฟ้ามา
ทุกคนขี้ออกหมด
นี่พระหมาลุยพระหมาลุย
เอ้าเจ้าหนูนี่เป็นใครเนี่ย
จะมาซื้อข้าวเกรียบภาษีจะได้มีคนมาตกหลุมรัก
ไหนขอดูหน้าหน่อย โอเคหน้าตาใช้ได้แต่ทำไมไม่มีหนุ่มๆมาอ๋อก็หน้าเหมือนจิ้งจกไง
อะไรนะ
อ๋อหน้าเธอ
หน้าฉันไม่ได้เหมือนจิ้งจกนะ
ไม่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 ฉันบอกว่าหน้าเธอสวยอะเหมือนลิซ่าลิซ่าแบล็คพิงค์อะ นี่แต่เขา
น่าสงสาร
อ่ะนี่ข้าวเกรียบพระบิดาใช่ไหม เป็นพระบิดาไปเอาใหม่